การขนส่งสินค้าอันตรายและรายละเอียดเกี่ยวกับประเภท การจำแนกสารที่เป็นอันตรายสำหรับการส่งสินค้าระหว่างประเทศ ทุกคนเคยได้ยินเกี่ยวกับวิธีการขนส่งสินค้าอันตรายกันบ้างไหมคะ สินค้าอันตรายมีหลากหลายประเภท ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งของที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะมาบอกรายละเอียดว่ามีสินค้าประเภทใดบ้างที่จัดเป็นสินค้าอันตราย และมีวิธีการขนส่งสินค้าประเภทนี้อย่างไร ปัจจุบันมีสินค้ามากมายหลายประเภทที่ถูกจัดเป็นสินค้าอันตราย เช่น เครื่องยนต์ แบตเตอรี่ น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ เครื่องเทศ น้ำแข็งแห้ง ถังควบคุมแรงดันน้ำ แบตเตอรี่ที่เป็นชนิดลิเธียม กระป๋องสเปรย์ สี เป็นต้นค่ะ หากเราส่งสินค้าอันตรายแบบเดียวกับที่ส่งสินค้าปกติ อาจโดนค่าปรับ หรือทำให้เครื่องบินและเรือที่ทำการขนส่งสินค้าเกิดความเสียหายได้ ในกรณีที่ต้องการส่งสินค้าอันตราย เราขอแนะนำให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดกับทาง freight forwarder ล่วงหน้าค่ะ ในการขนส่งสินค้าอันตราย จะมีเลข UN number เป็นเลขอ้างอิง 4 หลัก แสดงสมบัติของสารอันตราย ตามข้อกำหนดขององค์กรสหประชาชาติ ซึ่งเป็นมาตรฐานในการจำแนกประเภทสินค้าอันตรายเพื่อการขนส่ง เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทำตามคำแนะนำในการขนส่งสินค้าอันตราย และมีการจำแนกสารที่เป็นอันตรายออกเป็น 9 ประเภท หรือ UN Class ตามลักษณะที่ก่อให้เกิดอันตรายหรือความเสี่ยงในการเกิดอันตรายดังนี้ค่ะ ประเภทที่ 1 ระเบิดได้ ประเภทที่ 2 ก๊าซ ประเภทที่ 3 ของเหลวไวไฟ ประเภทที่ 4 ของแข็งไวไฟ สารที่ลุกไหม้ได้เอง และสารที่สัมผัสกับน้ำแล้วให้ก๊าซไวไฟ ประเภทที่ 5 สารออกซิไดซ์และสารอินทรีย์เปอร์ออกไซด์ ประเภทที่ 6 สารพิษและสารติดเชื้อ ประเภทที่ 7 วัสดุกัมมันตรังสี ประเภทที่ 8 สารกัดกร่อน และประเภทที่ 9 วัสดุอันตรายเบ็ดเตล็ดค่ะ ในการขนส่งสินค้าอันตรายสามารถส่งได้ทั้งทางเรือและทางเครื่องบิน ซึ่งแต่ละบริษัทจะมีกฎที่แตกต่างกัน จึงจะต้องตรวจสอบรายละเอียดและน้ำหนักของสินค้าอันตรายก่อนล่วงหน้า เพราะสินค้าบางชนิดสามารถส่งได้กับบางสายเรือเท่านั้น โดยปกติแล้ว การขนส่งสินค้าทางเครื่องบินจะมีกฎที่เข้มงวดมากกว่าสายเรือ คุณสามารถหารายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าว่าสามารถส่งได้หรือไม่ได้จากหมายเลข UN ซึ่งหมายเลข UN เป็นเลขอ้างอิง 4 หลัก แสดงสมบัติของสารอันตราย และ UN Class จำแนกประเภทของสินค้าอันตรายค่ะ SDS คืออะไร เอกสารที่ระบุ UN number และจำแนกรายละเอียดของสินค้าอันตราย เราจะเรียกว่า SDS SDS หรือเอกสารข้อมูลความปลอดภัย คือเอกสารที่แสดงข้อมูลเฉพาะของสารเคมีแต่ละตัว เกี่ยวกับลักษณะความเป็นอันตราย พิษ วิธีใช้ การเก็บรักษา การขนส่ง การกำจัดและการจัดการอื่นๆ เพื่อให้การดำเนินการเกี่ยวกับสารเคมีนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องและปลอดภัย ความจริงแล้วไม่ว่าจะเรียก MSDS หรือ SDS ก็มีความหมายอย่างเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าในบางกลุ่มประเทศอาจจะเรียกชื่อต่างกันออกไป กฎหมายของหลายประเทศได้กำหนดให้ผู้ประกอบการที่ผลิตและจำหน่ายสารเคมี และผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีอันตรายเป็นส่วนประกอบ ต้องจัดทำข้อมูลความปลอดภัยสารเคมีส่งมอบให้กับผู้ซื้อค่ะ รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าอันตรายในเอกสาร SDS มีดังนี้ เอกสาร SDS จะระบุรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการดูแลสินค้าอันตราย เพื่อสื่อสารให้ทราบถึงความเสี่ยงการป้องกัน และวิธีใช้สารเคมีอย่างปลอดภัย และสามารถจัดการกับสารเคมีนั้นได้อย่างเหมาะสม ปัจจุบันได้กำหนดรูปแบบและข้อมูลใน SDS ไว้ 16 ข้อ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าอันตรายมีหัวข้อดังต่อไปนี้ ประเภทที่ 9 คุณสมบัติทางเคมีและกายภาพ ประเภทที่ 10 ความเสถียรและความไวต่อการเกิดปฏิกิริยา ประเภทที่ 14 ข้อมูลสำหรับการขนส่ง ประเภทที่ 9 ประกอบไปด้วยข้อมูลทั่วไป เช่น จุดวาบไฟ ความไวไฟ การระเบิด เป็นต้น และข้อมูลอื่น ๆ ที่เป็นตัวแปรเกี่ยวกับความปลอดภัย ประเภทที่ 10 แสดงข้อมูลที่ครอบคลุมถึงสภาวะที่ควรหลีกเลี่ยง เช่น รายการของสภาวะต่าง ๆ ที่เป็นสาเหตุให้สารเคมี หรือเคมีภัณฑ์เกิดปฏิกิริยาที่อันตราย วัสดุที่ควรหลีกเลี่ยง และสารอันตรายที่เกิดจากการสลายตัวของสารเคมีหรือเคมีภัณฑ์ ดังนั้นจึงถือเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับการขนส่งทางอากาศและทางทะเลค่ะ ประเภทที่ 14 แสดงข้อมูลเกี่ยวกับการขนส่งที่ผู้ใช้จำเป็นต้องรู้ หรือใช้ติดต่อสื่อสารกับบริษัทขนส่ง และแสดงรายละเอียดเลขอ้างอิงสี่หลัก หรือ UN number และประเภทของสินค้าอันตรายค่ะ กลุ่มการบรรจุสินค้า เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ในการบรรจุสินค้าอันตรายตามเกณฑ์มาตรฐานสากล และจำแนกตามความอันตรายของสารค่ะ การดำเนินพิธีการศุลกากรสำหรับสินค้าที่อันตราย ในกรณีที่ต้องการนำเข้าสินค้าอันตราย ระยะเวลา free time จะสั้นมาก ดังนั้นจะต้องเคลียร์สินค้าให้ไวที่สุดค่ะ เพราะหากมีปัญหาเกี่ยวกับการทำพิธีการศุลกากร จะทำให้เราเคลียร์สินค้าล่าช้ากว่ากำหนด และอาจเพิ่มค่าใช้จ่าย demurrage ด้วยค่ะ เราขอแนะนำว่าให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดสินค้าในเอกสาร SDS ล่วงหน้า และเตรียมเอกสารสำหรับการทำพิธีการศุลกากรค่ะ สิ่งที่ควรพิจารณาในการขนส่งสินค้าอันตรายในประเทศ และการจัดเก็บสินค้าอันตราย ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่สินค้าอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมสารเคมีที่เป็นพิษ และเป็นอันตราย และกฎหมายเกี่ยวกับการดับเพลิงและความปลอดภัยของก๊าซแรงดันสูง เป็นกฎที่ใช้ภายในประเทศแต่มีความแตกต่างกัน และเป็นกฎที่เราต้องปฏิบัติในการควบคุมดูแลสินค้า และควรเก็บสินค้าไว้ในโกดังสินค้าอันตรายค่ะ การควบคุมดูแลสินค้าอันตรายในแต่ละประเทศ เราจะต้องส่งเอกสาร SDS ให้แก่สายเรือ ลานลากตู้ ท่าเรือ และการทำพิธีการศุลกากร จะต้องส่งเอกสารกำกับการขนส่งสินค้าอันตรายล่วงหน้า เพื่อเป็นคำแนะนำในการดูแลสินค้าให้ถูกต้องและปลอดภัย ต้องมีการแสดงฉลากสินค้าอันตราย เครื่องหมายหีบห่อสินค้าอันตราย ประเภทของหีบห่อสินค้าอันตราย การนำเข้าส่งออกสินค้าอันตรายในแต่ละประเทศ จะมีกฎที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราขอแนะนำให้ส่งรายละเอียดของสินค้าไปยังประเทศปลายทางก่อนล่วงหน้า เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ การขนส่งสินค้าอันตรายนั้นต้องดำเนินการอย่างรอบคอบ ระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยของชีวิต ทรัพย์สิน และสิ่งแวดล้อม ดังนั้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสินค้าอันตรายที่ขนส่งนั้น จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการนำเข้าหรือส่งออกสินค้าอันตราย เราขอแนะนำให้ท่านปรึกษาบริษัทเฟรทฟอร์วอร์เดอร์ที่มีประสบการณ์ และเชี่ยวชาญในเรื่องของสินค้าอันตรายโดยตรงค่ะ ในช่อง YouTube นี้ เราจะอธิบายเกี่ยวกับเงื่อนไขการขนส่งสินค้า และรายละเอียดเกี่ยวกับงานด้าน Logistics หากคุณสนใจงานด้าน Logistics หรือทำงานอยู่ในแวดวงนี้ เรามั่นใจว่าช่อง YouTube ของเราจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม เข้าใจง่าย และสามารถนำไปปรับใช้กับสายงานนี้ได้แน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบรายการของเรา ช่วยเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ